เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสนี้อาเสวิตายะภาวิตายะอันบุคคลบำเพ็ญอยู่เสมอจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้วพาหุริกตายะญาณีกตายะทำให้มากคือชำนาญยิ่งแล้วเป็นเครื่องนำไปแห่งจิตวัตถุกตายะอนุทิตายะทำให้เป็นที่อยู่ของจิตตั้งไว้เป็นนิจแล้ว
ปาริจิตายะสุสมารัฐายะ
ทำจิตอันเริ่มงอกงามแลบำเพ็ญถึงจิตอันงามดีแล้วเอกาทสานิสังสาปาติกังขากตเมเอกาทสาย่อมมีอานิสงส์11ประการอย่างนี้11ประการอะไรบ้างสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชติหลับเป็นสุขตื่นขึ้นก็อยู่เป็นสุขนาปาปะกังสุปินังปาสติยามตาย
ไม่ฝันร้ายมนุสานัง
ปิโยโหติเป็นที่รักของเรามนุษย์ทั้งหลายอามนุสานังปิโยโหติเป็นที่รักของเราอมนุษย์ทั้งหลายเทวตารักขันติเทวดาย่อมคุ้มครองรักษานาสาคิวาวิสังวาสาทังวากมติภัยจากไฟยาพิษและสัตตาวุธใดๆจากพินาศสิ้นไปทำอันตรายมิได้ตุวตังจิตตังสมาธิยาติ
จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิง่าย
โมขวันโนวิปัสสีคติใบหน้าผ่องใสเบิกบานอาสัมบุลโหกาลังกโรติ
ยามตายย่อมตายไม่หลงลืมสติอุตริงอาปฏิวิชันโตพรหมโลกูปะโคโหติหากยังไม่ได้บรรลุคุณวิเศษใดๆอันยิ่งยิ่งขึ้นไปจากเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภหุริกตายญาณีกตายวัตถุกตายอนุทิตายปริจิตายสุสมารัฐายอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังคาติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ